นี่เด้อ ส้มปลาเขาเฮ็ดแล้วแล้วเมื่อคืนนี่ ถุงละครึ่งกิโล ถุงละครึ่งกิโลนี่ 60 บาท มีปลาอยู่สามโต คือขายถืกแท้วะ ตกโลละ 105 120 ปลาส้ม ปลาตะเพียน อันนี้มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆ ตกกิโลหนึ่งประมาณหกโต ถุงละสามโต หอมห่วยห่วยขนาดเฮ็ดเมื่อคืน หอมห่วยห่วย ปลาส้ม ปลาส้มหนิงหน่อง